สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณในฐานะประธานที่ปรึกษาพรรคพลังประชารัฐ บอกถึงกระแสข่าวที่พรรคพลังประชารัฐเตรียมถูกเช็คบิลออกจากพรรคร่วมรัฐบาล โดยยืนยันทันทีว่าไม่เคยได้ยินกระแสข่าวนี้และจากการได้คุยกับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีในช่วงที่ผ่านมาก็ไม่ได้ส่งสัญญาณว่าจะเอาพรรคพลังประชารัฐออกจากพรรคร่วมรัฐบาลหรือจะมีการปรับครม.ในเร็ววันนี้ พลตำรวจเอกพัชรวาทยังปฏิเสธถึงกระแสข่าวที่คนในพรรคพลังประชารัฐไปดิวสสพรรคก้าวไกลมาร่วมโดยระบุว่าก็ไม่เห็นมีเพียงแต่ข่าวที่ไปเขียนกัน เช่นเดียวกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐที่เมื่อถูกถามถึงกระแสข่าวพรรคพลังประชารัฐจะถูกเช็คบิลออกจากพรรคร่วมรัฐบาลเจ้าตัวก็บอกว่าไม่ทราบส่วนจะมีการพูดคุยกันภายในพรรคหรือไม่นั้นยังไม่ได้เจอกันเลย ส่วนเพราะเหตุใดถึงมีกระแสข่าวว่าพรรคพลังประชารัฐถึงจะโดนปรับออกจากพรรคร่วมรัฐบาลเป็นเพราะกรณี สี่สิบ สวร้องให้ถอดถอนนายกรัฐมนตรีหรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าไม่มีส่วนกระแสข่าวออกมาได้อย่างไรนั้นผมไม่ทราบ ส่วนกรณีพรรคพลังประชารัฐจะเป็นเจ้าภาพดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาลในครั้งต่อไปได้กำหนดวันแล้วหรือยังร้อยเอกธรรมนัสบอกว่ากำลังรอคิวอยู่ ร้อยเอกธรรมนัสยังยืนยันว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐยังแข็งแรงดี